วันนี้อากาศร้อนมากเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Family Trip ช่องท่องเที่ยวแนวครอบครัว ตามสโลแกนของเราเที่ยวให้สุดสนุกแบบมีสาระ เปิดโลกทัศน์แห่งการชิมกับครอบครัว Family Trip ที่วันนี้เราจะพาท่านมาไหว้ ไหว้องค์แปดเทพ ประจำราชประสงค์นะครับ วัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำราชประสงค์มีอะไรบ้าง เราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ไป อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าองค์พระตรีมูรติที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ อ่า เรามาชมบรรยากาศโดยรอบกันนะครับ
ศาลพระตรีมูรติหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เชื่อกันว่าเป็นอวตารรวมของพระผู้เป็นเจ้าทั้งสามองค์ คือพระพรหมผู้สร้างพระวิษณุผู้ปกป้องและพระศิวะผู้ทำลาย สามารถช่วยประทานความสมหวังได้ทุกประการ ดังนั้นจึงขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก สำหรับใครที่ต้องการมาขอพร ขอให้ตัวเองสมหวังไม่ว่าเรื่องงาน เงินความรัก หรือแม้แต่เรื่องสุขภาพ สามารถเดินทางมาได้ที่ศาลพระตรีมูรติ ว่ากันว่าศาลพระตรีมูรติที่ตั้งอยู่เซ็นทรัลเวิลด์นี้ เป็นเทพารักษ์ประจำวังเพ็ชรบูรณ์ เซ็นทรัลเวิลด์ในปัจจุบัน มีชื่อเสียงล่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์มากมาย อย่างเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นช่วงที่กรุงเทพโดนทิ้งระเบิด หากแต่เมื่อมีระเบิดตกลงยังบริเวณดังกล่าว ลูกระเบิดกลับด้านไม่ทำลายความเสียหายกับวังแม้แต่อย่างใด ปัจจุบันพระตรีมูรติกลายเป็นสัญลักษณ์เทพแห่งความรัก คนส่วนใหญ่มักนำดอกกุหลาบสีแดงมาเป็นเครื่องบูชา อันเป็นสัญลักษณ์ของความรัก พร้อมเทียนแดงหนึ่งเล่มหรือหนึ่งคู่ ซึ่งโดยรอบบริเวณมีร้านขายเครื่องบูชา คอยให้บริการ แต่ก็มีข้อห้ามอยู่ว่าไม่ให้ถวายอาหารคาวทั้งหลาย จะเว้นก็แต่มะพร้าว น้ำอ้อย นมสด หรือขนมหวาน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่หน้า องค์ศาลพระพิฆเนศที่เซ็นทรัลเวิลด์หน้าตึกอิเซตันเก่านะครับผม นี่บรรยากาศโดยรอบเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
ศาลพระพิฆเนศหน้าห้างอิเซตัน ถัดมาไม่ไกลจากพระตรีมูรติ หรือบอกว่าตั้งอยู่คู่กันเลยก็ว่าได้ เป็นที่ตั้งของพระพิฆเนศเทพในศาสนาพราหมณ์ ซึ่งเป็นที่รู้จักและเคารพของคนไทยเป็นอย่างมาก ใครที่ต้องการความสำเร็จ ไม่ว่าจากการค้าธุรกิจเจริญรุ่งเรืองหรือแม้แต่การเรียนและการสอบให้มาขอพรกับพระพิฆเนศบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าอิเซตันได้เลยครับท่านทรงเป็นเทพแห่งความสำเร็จและเป็นเทพแห่งศิลปวิทยาการที่มีความศักดิ์สิทธิ์ทำให้คนนิยมไปกราบไหว้บูชากันเป็นจำนวนมากตั้งแต่วงการศึกษาเรื่อยไปจนถึงวงการศิลปินบรรยากาศผู้ที่เข้ามาสักการะองค์พระพิฆเนศแทบไม่ต่างจากพระตรีมูรติเหล่านี้เป็นสิ่งที่สะท้อนบอกเราให้รู้ว่าความศรัทธาที่คนทั่วไปมีต่อองค์พระพิฆเนศนั้นไม่เป็นสองรองจากเทพองค์ไหนๆเลยหากใครต้องการไหว้พระพิฆเนศสิ่งของเซ่นไหว้ที่เหมาะสมนั้นก็คือผลไม้ขนมหวานส่วนดอกไม้มักเป็นดอกไม้สีสดอย่างดอกชบาดาวเรืองดอกเบญจมาศและธูปเก้าดอกและงดเว้นอาหารคาวผู้คนที่มาไหว้ส่วนใหญ่ก็มักจะขอเรื่องเกี่ยวกับการงานหรือขอให้สมหวังในสิ่งต่างๆให้สำเร็จลงด้วยดีนะครับ
ตอนนี้เราอยู่หน้าบิ๊กซี ราชดำริเราอยู่ที่องค์พระแม่อุมาเทวีนะครับ บรรยากาศโดยรอบของเรา หน้าบิ๊กซีราชดำรินะครับ
พระแม่อุมาเทวีณห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีราชดำริหลังจากนั้นข้ามฝั่งมาบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาราชดำริซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลพระแม่อุมาเทวีสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระแม่อุมาเทวีหรือพระแม่ปารตีพระชายาของพระศิวะและเป็นพระชนนีของพระพิฆเนศและเป็นพระนามแห่งพระแม่ผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาลหลายคนเดินทางมาสักการะพระแม่อุมาเทวีรวมถึงบรรดานักท่องเที่ยวที่เดินผ่านแล้วสนใจหยุดแวะด้วยความหวังให้พระแม่อุมาเทวีประทานพรด้านความสมบูรณ์อิ่มเอมและผาสุกในการครองเรือนด้วยเพราะเชื่อว่าพระแม่อุมาเทวีเป็นเทวีแห่งอำนาจและบารมีสูงสุดนั่นเองจึงทำให้บริเวณนั้นบางครั้งมักจะติดขัดเพราะเป็นทางเดินเท้าดังนั้นแนะนำให้คนหลีกเลี่ยงช่วงเวลาเข้างานและเลิกงานนะครับหากใครต้องการมาไหว้พระแม่อุมาเทวีมีข้อต้องห้ามอยู่เล็กน้อยได้แก่ห้ามถวายดอกบัวห้ามถวายเนื้อสัตว์ทุกชนิดห้ามถวายผลไม้มีหนามห้ามถวายเครื่องใช้สตรีห้ามนำมาลัยหรือดอกไม้คล้องบนองค์พระแม่อุมาเทวีเป็นต้นนะครับรวมถึงเครื่องสักการะควรเป็นขนมที่มีรสชาติมันไม่มีกลิ่นแรงเกินไปตลอดจนผลไม้และธัญพืชทุกชนิด
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่องค์เทพอีกองค์หนึ่งก็คือองค์เจ้าแม่เจ้าแม่ลักษมีภรรยาขององค์พระนารายณ์นะครับ บนตึกของ เกสรพลาซ่านะครับ ชั้นสี่สามารถเดินขึ้นลิฟต์มาได้เลยนะครับ มา ชมกันนะครับ
สี่ พระแม่ลักษมี ณ ศูนย์การค้าเกษรพลาซ่า ตั้งอยู่บนชั้นสี่ของศูนย์การค้าเกษร ด้วยเพราะตัวศาลไม่ได้ตั้งอยู่มุมเด่นเหมือนกับเทพองค์อื่นๆในย่านราชประสงค์ จึงมีส่วนทำให้พระแม่ลักษมีอาจไม่เป็นที่รู้จักเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตามยังมีผู้คนต่างแวะเวียนมาไม่ขาดสาย พระแม่ลักษมีได้รับการยกย่องว่าเป็นเทวีแห่งความงาม ด้วยพระสิริโฉมงดงามของพระรัศมีที่มีเหนือต่อองค์เทพเทวีอื่นๆ และเป็นชายาคู่พระบารมีของพระนารายณ์ เชื่อกันว่าพลังของพระแม่ลักษมีเป็นเหมือนพลังเสริมพระนารายณ์ในการคุ้มครองโลก และเป็นเหมือนดังเทพบันดาลโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ผู้คนต่างศรัทธาและมาสักการะขอพรกันในเรื่องความรัก ไม่ว่าจะขอให้สมหวังกับคนที่รัก ขอให้อยู่ครองรักกันไปจนแก่เฒ่า หรือแม้แต่ขอให้คนรักซื่อสัตย์กับเราแต่เพียงผู้เดียวและอื่นๆ หากใครต้องการมาไหว้พระแม่ลักษมี ต้องหาเครื่องบูชามาเอง เพราะไม่มีพ่อค้าแม่ค้าขายดอกไม้ธูปเทียนบริเวณที่บูชานี้ ส่วนใหญ่มักนิยมนำดอกบัวบานสีชมพู เหรียญหรือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์แห่งแสดงความมั่นคง และอ้อยหรือน้ำอ้อยมาไหว้ วันนี้เราขออนุญาตพักการสักการะองค์เทพแห่งราชประสงค์ไว้เพียงสี่องค์ก่อนนะครับ พรุ่งนี้อย่าลืมมาติดตามรับชมกันต่อนะครับ เราจะพามาไหว้สักการะองค์เทพที่เหลือกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ